ประเทศไทยมุมนี้โอ้โห มุมนี้พี่น้องเอ้ยมุมนี้มุมนี้ตื่นตาตื่นใจอีหลีตื่นตาตื่นใจขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้โห จะออกเนาะพี่น้องเนาะทางออกหมายเลขสิบสี่นะครับไปทางหาดจอมเทียนพี่น้องเอ้ยนะบาบูจะไป สัตหีบนั่นเอง สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโบ้โชล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลขเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเป็น ทางด่วนระหว่างเมืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือการเดินทางของบ่าวโบ้นะฮะวันนี้ก็ถือว่าออกไปทาง บุรพาชลทิศแม่นพี่น้องครับหรือว่าทาง ทิศตะวันออกของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ด้านซ้ายของวามูด้านซ้ายของวาโบนะจะมุ่งหน้าออกไปทางแหลมฉบังเนาะพี่น้องเนาะตรงไปพัทยาระยองนั่นเอง จุดนี้นะพี่น้องนะเป็นจุดที่เชื่อมต่อไปยังท่าเรือแหลมฉบังพี่น้องเอ้ยนะเป็นถนนที่บอกเลยว่าถ้ามองจากมุมสูง เลี้ยวเบิ่งจากมุมสูงจะเป็นเอียงที่ตื่นตาตื่นใจมากไม่หลายขนาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือประเทศไทยนะด้านบนจะเป็นทางยกระดับนะครับเพื่อเชื่อมต่อแล้วก็วนไป วนมาเนาะพี่น้องเนาะ วนลงไปแหลมฉบัง วนลงไปท่าเรือเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งถนนที่กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะเบิ่งข้างซ้ายและเบิ่งข้างขวาเบิ่งข้างหน้าแต่ว่าเห็นอยู่ข้างหลังเบิ่งทางกระจกเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือประเทศไทยเนี่ยบาวโบเองที่ว่าเดินทางไปไส ก็แล้วแต่มาไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเอ๋ยนะสิ่งที่ตื่นเต้นสิ่งที่ตื่นตาสิ่งที่ตื่นใจเนี่ยนำมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าแนวคิดเนี่ยแนวคิดของคนเนี่ยหรือว่าการบริหารที่ดีต้องเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถนนดีสะดวกในการเดินทางในการคมนาคมขนส่งเนี่ยเฮ็ดให้ประเทศไทยเนี่ยมีการ ขยับขยายเนาะพี่น้องเนาะมีเศรษฐกิจที่ดีเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือ สิ่งที่ผู้สัญจรบนท้องถนนหรือว่าผู้ประกอบกิจการต้องการในการเดินทางนะฮะนี่แหละคือความสะดวกสบายถนนคือหัวใจหลักเนาะพี่น้องเนาะอีกหนึ่ง ปัจจัยนะในการเดินทาง บาโบเองก็ถือว่าได้เห็นได้สัมผัสได้หลายพื้นที่ หลายๆจังหวัดหลายๆจุดของประเทศไทยเนาะแต่ว่าไปยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยนะถนนดีถนนงามถนนสะอาดถนนโล่งเชื่อมต่อกันไปได้เบิดทุกๆเส้นทางเนี่ยว่าสิเป็นเหนือกลางอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยบอกได้เลยว่าอื้อหือ เรื่องถนนเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่า ติดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้เลยทีเดียวเนี่ยวันนี้บาวโบเองก็ถือว่าอยู่ที่กิโลเมตรที่หนึ่งศูนย์สองของถนนหมายเลขเจ็ดเด้อทุกท่านนะฮะถนนเส้นนี้ถือว่าเชื่อมต่อออกมาจากกรุงเทพนะฮะหรือว่าเชื่อมต่อออกจากมาสนามบินสุวรรณภูมินะฮะเป็นเส้นทางที่บอกเลยว่าเชื่อมต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกของเมืองไทย นั่นก็คือ หาดพัทยาเนาะพี่น้องเนาะที่มีทะเลสวยงามนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังชายแดนนะฮะโดยจะไปเชื่อมต่อทางถนนหมายเลขสามถนนสุขุมวิทตรงบ้านฉางจังหวัดระยองนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะครับหรือว่าจะไปเชื่อมต่อกับ พื้นที่ที่เป็นสวนหมากทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะพื้นที่ที่ อ่าบอกได้เลยว่า ผู้คนทั่วโลกอยากจะมาชิมและก็ลิ้มลองต้นตำรับของหมากทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยบ่คือไผเป็นแท้อย่างแน่นอนถนนดีและหลายเนี่ยป้ายบนทางก็จะมีจุดที่แจ้งบอกหมายเลขถ้ามีเหตุฉุกเฉินเนาะพี่น้องเอ๋ยนะวงกลมๆร้อยซ่าพี่น้องเอ๋ยนะห้ามเหยียบเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสาตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อนะฮะประเทศไทยเพิ่นบอกว่าหรือว่าคนไทย เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอุ้ยบาวโบราคาหลายล้านบาทเด้เพิ่นว่าซั่นโอ้โห บ่าวโบเองฟังแล้วก็ถือว่าโอ้โหตื่นตกใจพี่น้องเอ๋ยนะ จักต้นนับไปนับไปเนี่ยพี่น้องเอ๋ยหลายล้านบาทนะเป็นสปอตไลท์ให้แสงสว่างยามค่ำคืนยามค่ำคืนเด้อทุกท่านเอ๋ยนะอีกบ่โดนอีกบ่ไกลบ่าวโบจะออกไปเชื่อมต่อถนนสุขุมวิทนะในเขตพื้นที่สัตหีบนะฮะพัทยานั่นเองบ่าวโบจะมุ่งหน้าไปธุระและไปเวียกไปงานเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้เอารีวิวไปเดี๋ยวบ่าวโบจะไปถ่ายจุดที่เป็นจุดตัดจุดที่เป็นจุดแยกฝากพี่น้องให้ได้เห็นให้ได้รับชมนำบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวนะฮะหนุ่มรูปหล่อพอสมควรว่าซั่น <laughs> เว้าไปหยอกหัวกันไปเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะฮักกันแพงกันดีกว่าสร้างกันก็แล้วกันเนาะทุกท่านเอ๋ย จากจุดมุมนี้มองไปไกลๆนะฮะพัทยาตรงไประยองพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นเส้นทางนะฮะหรือว่าเป็นจุดตัดนะฮะเป็นจุดที่จะออกไปเชื่อมต่อกับ อ่าบางละมุงนะฮะระยองนะฮะทางออกอีกสองกิโลเมตรนะฮะบนถนนทางหลวงแผ่นดินนะฮะหมายเลขสามสิบหกทางออกเลขที่สิบสองนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหประเทศไทย บอกกันเลยว่านะฮะป้ายบอกทางชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเชื่อมต่อกันไปได้อย่างสะดวกสบายนี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากให้เห็นบ่าวโบเองอยากให้สัมผัสนะฝากพี่น้อง บ้านเฮาเนาะพี่น้องได้เห็นถึงความเจริญนะฮะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะถ้าการเดินทางสะดวกสบายนะพี่น้องเอ๋ยนะเส้นทางโล่งโจ้งเส้นทางปลอดโปร่งก็เป็นอย่างที่บอกเลยว่าโอ้ยสำบายหูสำบายตาเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนำบ่าวโบเลยนะฮะบนถนนหมายเลขสามนะถนนสุขุมวิทนะฮะออกไปบางระมุงไประยองตรงไปพัทยาเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบจะใช้เส้นทางในการเดินทางต้องไปต้องไปนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไผบ่มากะสิบ่เห็นไผบ่มากะสิบ่เชื่อเนี่ยฮะบ่าวโบเองก็ถือว่าได้มาเห็นแล้วได้มาสัมผัสแล้วเบิ่งอีกทีนะฮะตื่นเต้นใจนะฮะเบิ่งยาวไกลเบิ่งยาวไกลนะเป็นเส้นทางที่บอกกันเลยว่าโอ้โหประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีแนวคิดนะมีการออกแบบนะฮะในการก่อสร้างถนนที่บอกกันเลยว่ายาวเนี่ยฮะตัดทุกเส้นทางเนี่ยถ้าเส้นทางไหนที่อ่าเพิ่นตัดผ่านเนี่ยเส้นทางของประชาชนนะเพิ่นก็จะมีการเวนคืนหรือว่ามีการเอ่อให้ค่าตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะที่เหมาะสมนั่นเองนะนี่แหละคือสิ่งที่อ่าบ่าวโบเองอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็ได้สัมผัสเนี่ยถึงอ่าประเทศไทยเนาะพี่น้องเป็นประเทศที่ถ้าเฮามาแล้ว ศึกษาเบิ่งเนี่ยเราจะเห็นถึงอ่าบทเรียนและก็แบบอย่างที่ดีหลายๆอย่างนะฮะอย่างเช่นเห็นบ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือเส้นทางที่จะออกไปเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นจุดตัดเพิ่นจะมีป้ายบอกทางเพิ่นจะมีการบอกล่วงหน้าเด้โอ้ยฟังนี่พี่น้องเอ๋ยฟังนี่ฟังนี่เบิ่งนำบ่าวโบแหน่เบิ่งนำบ่าวโบแหน่ โอ้โหอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถนนประเทศไทยเนี่ยนี่คือต่างจังหวัดเด้พี่น้องเอ๋ยขนาดต่างจังหวัดยังขนาดนี้พี่น้องเบิ่งอ้าวชลบุรีมีทางด่วนชลบุรีมีทางด่วนพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาแล้วเกี่ยวไปโง่มากข้างหน้าบ่าวโบเห็นแล้วตื่นเต้นหัวอกเห็นแล้วตื่นเต้นหัวใจ เบิ่งเอาเด้ออลังการขนาดใดพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเด้อประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวสิหาว่าบ่าวโบอวยบ่าวโบ ยกย่องเกินเหตุเกินหน้าเกินตาบ่แม่นเด้พี่น้องเอ๋ยนี่คือของจริงนี่คือของแท้นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองว่าสั่นพี่น้องเอ๋ยนะ อื้อหือทะเลสวยทะเลงามต้องแม่นจังหวัดชลบุรีแล้วก็มีอีกหลายๆจังหวัดของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ประเทศประอ่า จังหวัดชลบุรีเพิ่นคือบ่เพิ่นบ่คือว่าบ่ขึ้นชื่อจังหวัดว่าสมุทรชลบุรีเนาะคือจังสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เนี่ยขึ้นชื่อว่าสมุทรก็สิมีทะเลแม่นบ่พี่น้องหรือว่าจังไดบ่าวโบเองก็ คิดไปเองเนาะพี่น้องจักแม่นจักบ่แม่นนะฮะอย่างสมุทรสาครก็ขึ้นชื่อว่าสมุทรเนาะก็มีทะเลสมุทรปราการก็มีทะเลติดทะเลสมุทรสงครามก็ติดทะเลว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยนะ อ้าว ยาวไปยาวไปถนนเมืองไทยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอลังการหลายหลายเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ย หาว่าบ่าวโบเว้าก็บ่แม่นเด้นี่คือของจริงนี่คือของแท้ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งบ่เชื่อก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ยเนี่ยด้านหน้าของบ่าวโบ อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนขนาดอ่อนซ่อนอีหลีอ่อนซ่อนอหลออื้อหือ สุดยอดประเทศไทยมุมนี้โอ้โห มุมนี้พี่น้องเอ๋ยมุมนี้มุมนี้ตื่นตาตื่นใจอีหลีตื่นตาตื่นใจขนาดพี่น้องเอ๋ยโอ้โห อ๋อถนนคือจังงามแท้เนาะคือจังอัศจรรย์ใจแท้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะครับป๊าดโธ่ ป๊าดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฟังนี่แห่งตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจด้านซ้ายมือของบาโบนะจะเป็นจุดขึ้นไปเป็นจุดพักรถพี่น้องเอ๋ยป๊า อุ้ยบาโบก็บ่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะแล่นเลยกายผ่านมาเลยบ่มีโอกาสได้ขึ้นไปด้านบนปัดโธ่ อ่อนซ่อนเด้พี่น้องอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ เสียดายอีกต่างหากนะฮะบ่ได้ขึ้นไปเห็นและก็บ่ได้ขึ้นไปสัมผัสเดี๋ยว มีโอกาสบาวโบจะขึ้นไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ตื่นเต้นตาตื่นเต้นใจอีหลีอ๋อเหรอเด้บ่แม่นเว้าเล่นเด้พี่น้องเอ๋ยนะ ป๊าดอ่อนซ่อนแฮงอ่อนซ่อนแฮง ถนนประเทศไทยถนนเมืองไทยป๊าดโธ่ อีพ่ออีแม่เอ้ยอยากให้มาเห็นนำลูกเด้ลูกได้เห็นแล้วเด้อนะ อีพ่ออีแม่เนี่ยนี่คือถนนเมืองไทยถนนอย่างดีเด้นะครับเพิ่นเฮ็ดทางด่วนแล้วเพิ่นต้องตัดเส้นใหม่เด้เพิ่นจะบ่เอาเส้นทางหลักเส้นทางเก่าเส้นทางเดิมมาเพื่อจะใส่ในการเอ่อเฮ็ดทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเก็บค่าผ่านทางกับประชาชนบ่แม่นเด้เพิ่นจะมีการออกแบบแล้วตัดเส้นทางที่ ลดระยะการเดินทางให้หลายที่สุดเนาะนี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยเฮ็ดและสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่นสร้างขึ้นมานะแนวคิดที่ผู้บริหารเพิ่นเฮ็ดเนาะผู้บริหารต่างกันผลงานย่อมแตกต่างกันอย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้านะฮะตรงกลางมีเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างนะท่านผู้ชมนะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดินทางไปต่อนำบ่าวโบ้เลยก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยเนี่ยยาวไปยาวไป โอ้โห บ่าวโบ้เองแล่นมากไกลพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้ก็ถึงเส้นทางที่จะออกไปนะฮะ ถนนหมายเลขเจ็ดทางออกหมายเลขที่สิบสี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไปทางหาดจอมเทียนเด้อที่บ่าวโบ้จะไปนะฮะตรงไปอู่ตะเภาระยองมาบตาพุธนะฮะ ถนนเส้นนี้นะครับด้วยว่าเป็นถนนเอ่อ เชื่อมต่อไปยัง แหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะไปเอ่อ สิ้นสุดอยู่ที่บ้านฉางระยองแล้วพี่น้องเอ๋ยนะเชื่อมต่อไปบนถนนหมายเลขสุขุมวิทนั่นเองเนี่ยนี่คือเส้นทางที่บ่าวโบ้จะออกเนาะพี่น้องเนาะทางออกหมายเลขสิบสี่นะครับไปทางหาดจอมเทียนพี่น้องเอ๋ยนะบ่าวโบ้จะไป สัตหีบนั่นเอง โอ้โห สุดยอดสุดยอด ปาโทษพี่น้องเอ๋ย ประเทศไทยประเทศไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ ทางออกพี่น้องเอ๋ยคอนกรีตอย่างดี สังเกตเห็นได้ว่าจะมีรั้วตลอดเลยทุกเส้นทางเนาะเส้นทางด่วนของเมืองไทยจะบ่มีอ่าปล่อยให้สิ่งที่ มีชีวิตหรือว่าสิ่งที่เป็นสัตว์สานะที่เขามา เหตุให้เกิดความเสียหายนะฮะของการเดินทางผู้สัญจรบนท้องถนนนั่นเอง นี่คือทางออกเป็นด่านเก็บเงินพี่น้องเอ๋ยอีกสี่ร้อยเมตรนะสังเกตเห็นได้ว่าจะมี ป้ายเตือนทุกๆอ่า ทุกๆห้าร้อยเมตรนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้ย เอามาบอกเขาเนี่ยจ่ายค่าผ่านทางก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่ ชำระค่าผ่านทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นเซตที่เรียบร้อยแล้วจะเดินทางไปต่อด้านหน้าของบาโบจะเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจท่านผู้ชมถาเบิงเด้อเนี่ยถนนเชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย จะอลังการขนาดใดนะฮะอดอีกอึดใจลอกค่อยอีกหนึ่งครั้งเด้อพี่น้องเด้อนะฮะความตื่นเต้นและความตื่นใจบาโบจะฝากให้บาโบจะฝากให้เบิงโอ้โห พี่น้องเอ้ยมุมเนี่ย อย่างอลังการตื่นตาตื่นใจเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนที่แล่นลงมาแล้วก็เชื่อมต่อขึ้นไปทางยกระดับ ปาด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 กมที่หนึ่งบวกเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องครับ ไล่ขึ้นมาจุดนี้นะฮะโอ้ เหมือนทางลาดยางเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยอ่า กิโลเมตรที่สองของถนนหมายเลขเจ็ดวาสัน โอ้ยอ่อนซ่อนเด้อีพออีแม่เอ๋ยนะฮะลูกเหลนเดี๋ยวเด้อถนนดีถนนงามนะฮะอยากให้อีพออีแม่ได้มาเห็นน้ำลูกเด้ถนนประเทศไทยเนี่ยเบิ่งมุมนี้เบิ่งมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้าท่านได้เบิ่งแบบ ศิลปะนะก็บอกว่าอุ้ยงามเนาะพี่น้องเนาะสะอาดอลังการนะฮะถ้าท่านไหนที่บ่มักก็ถือว่าเบิ่งแล้วก็โอ้ก็แค่ถนนธรรมดาธรรมดาจะพิเศษอีหยังนักหนาว่าสั่นเลยฮะสำหรับคนไทยอาจจะเบิ่งเห็นจนชินตาเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับบาโบแล้วคิดว่าโอ้โหมันเป็นอีหยังที่บอกว่า พิเศษและอลังการแล้วก็แบบว่า เอ่อยกตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะเขาเคยกินข้าวกับแจ่วเสมอ เสมอมื้อนึงนะได้กินข้าวกับต้มปลาคอใหญ่โอ้โหเป็นอย่างที่พิเศษสุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้โห อาการประมาณนั้นเอ้า ผู้คนเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะเอาเพิ่นมาซ่อมถนนพี่น้องเอ๋ย ซ่อมจุดมาเออจะสังเกตเห็นได้ว่าพี่น้องเอ๋ยเนี่ยทางพิเศษนะ จะมีรั้วกั้นเนี่ยเบิ่งเอาที่แลพี่น้องเนี่ยด้านซ้ายมือและก็ด้านขวามือของบาวโบนะจะมีรั้วกั้นนะฮะเส้นทางพิเศษ บ่แม่นว่าเพิ่นจะปล่อยให้มีบ้านคนอยู่ดังในเนาะ ปล่อยให้มีคนเข้ามาขายของ ปล่อยให้มีรถเข็นอ่ะ แต่จุดนี้เห็นมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นมาจังไดเนาะมอเตอร์ไซค์นี่เนาะ อันตรายเด้ออันตรายเด้อนะฮะเอา ว่ากันไปพี่น้องเอ๋ยนะขออนุญาตแซงเพิ่นจักหน่อย จากจุดนี้บาวโบจะไปเชื่อมต่อถนนสุขุมวิทนะที่จะมุ่งหน้าไปพัทยา แล้วมุ่งหน้าไปสัตหีบเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็ถือว่า จะถ่ายทอดเรื่องเล่าวให้ทางผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นเนี่ยตรงจุดที่เชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะให้ทางผู้ชมได้เห็นเนี่ยถึงการเดินทางของบาวโบเนี่ยบา มื้อนี้บาวโบไปใส่นะบาวโบไปทางไหนนะคลิปนี้เป็นคลิปที่บาวโบถ่ายทำใหม่ล่าสุดเลยพี่น้องเนาะหลังจากที่มื้อวานมื้อก่อนบาวโบไปกรุงเทพมหานคร ไปถ่ายสกายวอล์กนะฮะสกายวอล์ก เอ็ม บี เค นะฮะตรงสี่แยกประทุมวันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีการเชื่อมต่อ เอ็ม บี เค อ่าเชื่อมต่อสกายวอล์กใหม่นะจาก เอ็ม บี เค ไปสยามดิสคัฟเวอรี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปตรงตึกอืม ที่เป็นอ่าอีกจุดหนึ่งตรงหอศิลป์เนาะพี่น้องเอ๋ยนะ ตามไปบอกทางพี่น้องเอ๋ยนะหาจอมเทียนบนถนนหมายเลขสามนะเลี้ยวขวาไปพัทยา ทางซ้ายไปสัตหีบพี่น้องเอ๋ยนะไประยองบนถนนหมายเลขสามสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยนะฮะบาโบเองก็ถือว่าเดินทางมาฮอดได้เลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยหมายเลขสามนะเส้นทางที่บาโบจะเดินทางไปนะฮะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาโบนำเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบด้วยการ ไม่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะเลี้ยวขวาไปพัทยาหาดจอมเทียนเลี้ยวซ้ายไปสัตหีบระยองตามป้ายบอกทาง ว้าว จะสังเกตเห็นได้ว่าถึงความอลังการของถนนเมืองไทย ออกมาจุดนี้ก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยประเทศไทยไทยแลนด์นี่คือถนนสุขุมวิทเด้อถนนหมายเลขสามที่มาจากกรุงเทพมหานครนะฮะไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัด ตราดนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะอ๋อยาวไปยาวไป